เนี่ย
แตกเยอะอืม
ไอ้ของหนูนะเหลืออยู่สองลูกเนี่ยช่อหนึ่งอะ
เออ
เหลือประมาณนั้นแหละ
เออ
เนี่ยแตกไปจนจะเกลี้ยงต้นนะคิดดู
อืม ใช่แตกเยอะเลย เนี่ยมาดูด้านนี้อ่ะเนี่ย
พอพอแมงพีไม่มีนะ
เออไม่มี
มันดันแตก
แตก
นี่แหละของหนูก็รุ่นกำลังเหลืองเนี่ย
เนี่ย นี่ดูดินี่ดูดิหนึ่งสองสามสี่
ห้าเหลืออยู่สามลูก
ห้ายังเหลือยังยัง ยังเหลือสองลูก
<laughs> สองลูกเล็กอีกต่างหากนะ
ยังเหลือสองลูก เออ ยังเหลือสองลูก
โอ้ตายหนูว่ามันเป็นเพราะว่ามันลมลมมาก
นี่ เออ
ลมมันก็เลยปิ
บ้าเลยแตกเยอะเนี่ยดูเนี่ยดูดินี่
อะไร
เนี่ยแตกเยอะ
แล้วมันร่วงนะร่วงกองเต็ม สวนเลยอ่ะ
อืม
นี่เดี๋ยวมันก็ร่วงพี่
ร่วงเนี่ยกำลังร่วงกำลังจะร่วง
ให้มันร่วงไปเลยเราจะได้เก็บที่เหลือก็
เออ
จะได้หรอกสัก สองก้า จากที่ว่าจะได้สิบก้า
เมื่อวานฝนตกนี่ก็น่ากลัวเราเราก็กลัวเมื่อคืนนี้
โอ้
ที่นาสารตกอย่างแรงอีกชุดหนึ่ง
อยู่นี่ตกไม่แรงแต่ว่าลม
เมื่อตอนเมื่อคืนตกไหม
สุดๆตก
เมื่อคืนตก
ตกโปรยปลายนิดนึง
อ๋อ
เนี่ยร่วงแล้วเนี่ย
เนี่ย
ชุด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 นี้ไม่ใช่เท่าไหร่
เนี่ย
เนี่ยร่วงนะ
เนี่ยเนี่ยชุดนี้แตกกันหมดนี่ นี่
ตาดำก็
ชุดชุดนี้หมดเลยยังเหลือลูกเดียว
ข้างบนนี่ก็แตกนะ
นี่
เหลือลูกเดียว
เหลือลูกเดียวนี่ ชุดนี่ชุดนี้เหลือลูกเดียว
<laughs> มันจะน่าสงสารหรือว่าจะน่าอะไรดีอะเราอะ
เออ
มันจะเหลือไหมล่ะ
เออ
เนี่ยร่วงแล้ว
นั่นมันไม่เหลือเลยพี่ดู เหลือ
หมด
อืม
อยู่ลูกเดียว
เออเหลือลูกเดียว
ช่อนั้นอ่ะ
เออ
โอ้ยตายเลยทีนี้
เออ
ไม่ต้องเก็บเลยทีเนี้ย
เออ แย่
ที่หนูเดินมานั่นก็โอ้แตกยิ้มแฉ่งกันเยอะ
เออแตกเยอะแย่
โคกนั่นก็แตกโคกที่เดินมาเห็นไหมตรงนั้นน่ะก็แตกนะตรงนั้นน่ะ
ดีนะสีทองมันไม่แตกแตก
อืมแตก แตกทั่วเลย
ตรงโคกมาหนูเดินดูโอ้แตก
แตกทั่วเลย
เรียบร้อยไม่เหลือ
อืม
เอ๊ะของของของ
ไอ้ต้นที่ต้นที่มันขึ้นใหม่ของหนูอ่ะพี่
เออ
ดกแบบโอ้ยบอกโอ้ยต้นนี้คงจะได้ห้าก้าแล้วมั้งไปดูทีนี้ไม่เหลือสักก้าละ
อืม แต่ว่าต้นนี้ไม่แตกนะแตกนี่